สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผม ได้มา เก็บภาพบรรยากาศณอีก มุมหนึ่งของ หนองหานนะครับผมจังหวัดสกลนคร จะเป็นสวนบัวกับพื้นที่รอบๆจุดที่เป็นเมืองเก่านะครับผม จุดที่เป็นหนองหานหลวงเก่า ก็จะมี ธรรมชาติที่ยังคง สวยงาม ตอนนี้ก็บรรยากาศช่วงยามเย็นนะครับผม ประมาณสักหกโมง ท้องฟ้าก็ครึ้ม ลมพัดผิวผิวใส บรรยากาศดีๆครับผมเลยเก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม ครับผม เล่าถึงตำนานของเมืองหนองหานนะครับผม จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นอยู่ทางฝั่งขวา ของริมฝั่งหนองหาน ก็จะเป็นอ่า เพื่อนๆจะเห็นบ้านเรือนที่อยู่ข้างหน้านะครับผมก็จะเป็น เรียกว่า อาจจะเรียกว่าเป็นคุ้มเนาะ ทางทางภาษาอีสานหรือภาษาตายอเขาจะเรียกว่า เป็นคุ้มบ้านประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีบ้านที่ อยู่ปลูกติดติดกันอยู่ประมาณสัก สิบถึงสิบสองนะครับผมก็จะกระจัดกระจายอยู่ตาม ริมฝั่งหนองหานนะครับผม ที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ภาพภาพข้างหน้านี่แหละครับผม เพราะว่าวิถีชีวิตส่วนใหญ่ของ พี่น้อง ที่อยู่ริมฝั่งหนองหานก็จะหาปลานะครับผมหาปลาจากลุ่มน้ำนี่แหละครับผมหนองหานนี่แหละครับผม เป็นอาชีพหลัก ก็จะ เรียกว่าทำบ้านอยู่แบบ ง่ายๆนะครับผม ครับผมพื้นที่ก็คือที่เราเห็นไกลๆหน่อยนะครับผมก็จะเป็น พื้นที่ที่แม่น้ำโขง แม่น้ำหนองหาน จุดที่ไหลไปสู่แม่น้ำโขงนะครับผม ก็จะเป็น อีกจุดหนึ่งนะครับผมแต่ว่า ทางทางที่เดินทางไปค่อนข้างจะลำบากนะครับผม ต้องนั่งเรือไปนะครับผม ผมก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ ช่วงเย็นๆมาให้เพื่อนได้รับชมนะครับผมถ้ามีโอกาสนะครับผมอยากจะไปแถว ที่เพื่อนๆเห็นข้างหน้านั่นแหละครับผมน่าจะเป็นแถวอำเภอโพนาแก้วนะครับผม ถ้ามีโอกาสก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชม นะครับผม ครับผม ครับ นั่นแหละครับผม จะเป็นอ่า จุดที่อีกจุดหนึ่งนะครับผมที่ผมเคยผมเคยไป เมื่อหลายเดือนก่อนแล้วล่ะครับผมแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปอีกสักครั้งนะครับผม